ปลาทูหวยเด็ดแปลปกสลากงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คำเตือนคลิปนี้จะทำเพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับปลาทูหวยเด็ดนะครับ ปกสลากงวดนี้เป็นภาพรูปใบกระท่อมนะครับ แถวแรกเขียนว่า ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แถวที่สองเขียนว่าครบรอบหนึ่งปี แถวที่สามเขียนว่าปลดล็อกพืชกระท่อมออกจากยาเสพติดนะครับ เรามาดูแถวแรกกันก่อนนะครับ แถวแรกมีคำว่า ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราก็จะได้เลข สองสี่ สิงหาคมเราก็จะได้เลข แปด และเลข สองห้าหกห้า ตามพศครับ เลขที่ได้มี สอง มี สี่ มี แปด มี ห้า และมี หก ครับ จับคู่สามตัวได้สิบชุด มี สองสี่แปด สองห้าหก สี่ห้าหก สี่แปดห้า สองสี่หก สองสี่ห้า สองห้าหก สี่แปดหก สองแปดหก และ สองแปดห้า ครับ จับคู่สองตัวได้สิบชุด มี ห้าหก สี่หก สองแปด สองหก สองห้า แปดห้า แปดหก สองสี่ สี่ห้า และ สี่แปด ครับ แถวที่สองมีคำว่าครบรอบหนึ่งปีนะครับ หนึ่งปีมีสิบสองเดือน มี สามร้อยหกสิบห้า กับ สามร้อยหกสิบหก วัน และมี ห้าสิบสอง สัปดาห์ครับ เราก็จะได้เลข หนึ่งสอง ห้าสอง สามหกห้า และ สามหกหก ครับ ในรูปภาพแปลปกสลากผมเห็นเป็นเลข สองหนึ่งสาม กับ สองสี่สาม ข้างกันเห็นเป็นเลข ห้าสอง กับ ห้าเก้า ห่างไปอีกนิดผมเห็นเป็นเลข สอง ครับ ล่างสุดตรงปลายใบผมเห็นเลข หนึ่งสาม นะครับ ผมได้ทำสัญลักษณ์ไว้ให้แล้วครับ เลขที่เห็นมี หนึ่ง มี สอง มี สาม มี สี่ มี ห้า และมี เก้า ครับ เชิญพิจารณากันได้เลยครับ ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมและกดติดตาม ขอบคุณครับ คลิปนี้ปลาทูหวยเด็ดก็จบลงแล้ว ขอให้ทุกท่านถูกหวยและรวยไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ